สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมานำเสนอธุรกิจปลอกคอสัตว์อัจฉริยะจากผักตบชวา Collar Feel สมาชิกกลุ่ม นางสาววิภาวินี ตปูนวัฒน์ นางสาวประพัชยาวงศ์คง นางสาววิชยาดามีปา นางสาวปริตาเจริญศรี คณะพยาบาลศาสตร์ค่ะ ที่มา ปัจจุบันการเลี้ยงสัตว์ได้รับความนิยมมากขึ้น ในขณะที่ตลาดกำลังเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆ ผู้เลี้ยงสัตว์ก็จะประสบปัญหาสำคัญมากมาย เช่น สัตว์เลี้ยงที่ตนรักหายไป หรือปัญหาทางด้านสุขภาพของสัตว์เลี้ยง ทางผู้จัดทำจึงคิดที่จะจัดทำธุรกิจการผลิตปลอกคอสัตว์เลี้ยงอัจฉริยะ เพื่อแก้ไขปัญหาโดยการใช้ระบบ GPS เพื่อติดตามหาสัตว์เลี้ยงเวลาที่หายไป และการใช้ระบบ Pulse Sensor ในการตรวจวัดอัตราการเต้นของหัวใจ เพื่อใช้ในการวิเคราะห์อารมณ์และควบคุมปัญหาสุขภาพต่างๆของสัตว์เลี้ยงค่ะ BGC 1. เศรษฐกิจชีวภาพ ใช้วัสดุธรรมชาติอย่างผักตบชวามาทำเป็นปลอกคอ ทำให้สัตว์เลี้ยงไม่แพ้จนขนร่วง 2. เศรษฐกิจหมุนเวียน 1. เปิดรับบริจาคผ้าที่ไม่ใช้แล้ว นำเอาเศษผ้าที่เหลือใช้มาเย็บตกแต่งปลอกคอสัตว์ให้สวยงาม 2. ใช้โพลีเอสเตอร์เป็นเส้นใยสังเคราะห์ที่ทำมาจากขวดพลาสติกใช้แล้ว มาทำเป็นสายจูง การใช้โพลีเอสเตอร์เป็นการลดใช้เส้นใยจากธรรมชาติ ช่วยลดปริมาณพลาสติกแล้วยังเบียดเบียนธรรมชาติน้อยลงอีกด้วย 3. เศรษฐกิจสีเขียว 1. ใช้การเย็บด้วยมือแทนการใช้จักรที่ใช้ไฟฟ้าในการเย็บ 2. มีการออกแบบสินค้าก่อนลงมือทำจริง เพื่อลดการเกิดขยะค่ะ
ประโยชน์ที่ได้จากนวัตกรรม ด้านเทคโนโลยี เนื่องจากเป็นการนำความรู้ทางด้านเทคโนโลยีเดิมอย่างระบบติดตาม GPS มาพัฒนาจนเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ Pet Tracker เป็นอุปกรณ์ติดตามสัตว์เลี้ยง ซึ่งถูกสร้างให้มีลักษณะเป็นปลอกคอสัตว์ เพื่อเหมาะสมกับการใช้งาน ทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น และสามารถตามหาสัตว์เลี้ยงได้แม่นยำและรวดเร็ว ด้านสังคม ช่วยทำให้เกิดความปลอดภัยต่อสัตว์เลี้ยง เกิดความสบายใจต่อเจ้าของสัตว์เลี้ยง ลดปัญหาสัตว์เลี้ยงสูญหาย ลดปัญหาสัตว์จรจัด และลดปัญหาสัตว์จรจัดสร้างความเดือดร้อนให้ผู้คนในสังคม ด้านสิ่งแวดล้อม เนื่องจากนวัตกรรมช่วยลดปัญหาสัตว์จรจัด จึงทำให้ลดปัญหามลพิษในสังคมแวดล้อม เช่น สัตว์จรจัดหาอาหารจากกองขยะ ทำให้มีขยะเกลื่อนกลาด ส่งกลิ่นไม่พึงประสงค์ไปทั่วบริเวณ เกิดเป็นมลพิษในสิ่งแวดล้อม และจากการใช้วัสดุจากขวดพลาสติกที่ใช้แล้วมาทำ ช่วยลดปัญหาขยะพลาสติก การใช้วัสดุจากธรรมชาติอย่างผักตบชวา มาทำเพื่อลดปริมาณผักตบชวา และเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายในชุมชน กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ